ฝนตก ฝนบ้านไข่ตุ๋นตกเนี่ย นอนดูฝนนะลูกนะอะนอนดูฝนตกซะ ว้าว ฝนตกอะลูก ไข่ตุ๋นดูฝนตกไหนดูหน้าชี้ หนูดูฝน <laughs> มีความสุขเพราะนอนดูฝน ฝนตก ฝนตกสิมสิม ว้าว ฝนตกครับ บอกดิลูก บ้านน้องฝนตก ไข่ตุ๋นนอนดูฝนตกอะลูกเหรอ ดูฝนก่อนเร็ว ดูฝนตกนะลูกนะ ดูฝนตกนะ ฝนบ้านไข่ตุ๋นตกเหรอลูกเหรอ ว้าว ฝนตกแล้วครับพูดดิ เย็นสบายเลยครับ ดูฝนตกแล้วลูกนะ น้องชอบเหรอลูกอะ ไม่มีฟ้าร้องอะชอบ นั่งลงดีๆเราจะไปไหนอีกอะลูก ใช่ไม่เอา นั่งลง เออ นั่งตรงนั้นแหละ นั่งดูฝนตก ฝนตก หน้าตา เหรอ นั่งตรงนี้เลยเหรอลูก ฝนตกครับ บอกดิ